ขนลุก ดาราสาวเล่าเจอทุบศาลถูกทักมีคนตาม นางเอกสาว มิ้นท์ชาลิดา เล่าว่าธุรกิจที่เขาใหญ่ซึ่งทำร่วมกับแฟนหนุ่มอย่างภูผาเตชะณรงค์เจอมือดีทุบศาลพระภูมิเละแต่ภูผาไม่เอาเรื่องด้วยสาเหตุสุดละเอียดอ่อนพร้อมเล่าเรื่องราวชวนคิดหนักต้องใช้วิจารณญาณเจอทักมีคนตาม มีเหตุเกิดอยู่ดีๆโดนทุบศาลพระภูมิที่ตอนนี้กำลังทำธุรกิจกับคุณภูผาเกี่ยวกับคอกม้าซึ่งตอนนี้มีปัญหาเรื่องการรับเหมาเลยระงับการก่อสร้างและเกิดเหตุโดนทุบทางทีมงานได้ไปพบกับคนก่อเหตุว่าทำไปทำไมเป็นกลุ่มเด็กเยาวชนรู้เท่าไม่ถึงการเลยไม่ได้เอาผิดอะไรเลยเรียกมาตักเตือนให้บำเพ็ญประโยชน์เพราะศาลมีมูลค่าและมีผลทางจิตใจเราด้วยเพราะเราสร้างขึ้นมาเองตัวเราเองไม่ได้คุยแต่ให้คุณภูผาเจ้าของพื้นที่เป็นคนคุยพี่ผาเขาใช้เหตุผลอย่าทำอีกซึ่งตอนนี้น้องต้องมาทดแทนความผิดประมาณ40กว่าครั้งซึ่งมิ้นก็ต้องไปรีบจัดการเรื่องศาลเพราะเราจะต้องดำเนินธุรกิจส่วนตัวไม่ได้ลบหลู่แต่เรามีความปรารถนาดีมีความตั้งใจจะไปขอขมาส่วนตัวไม่มีเซนส์แต่จะไปไหว้ทุกเดือนเพราะเราจะทำธุรกิจก็จะมีไปดูฤกษ์ด้วยยอมรับว่าเชื่อเพราะที่ตรงนั้นเป็นผืนป่าต้องมีเจ้าที่เจ้าทางมีคนเคยอยู่ก่อนมาแล้วเรื่องนี้เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลมีคนทักว่ามีใครตามพระก็ทักบ้างเพราะมิ้นไปไหว้บ่อยแต่ส่วนตัวไม่ได้มีเซนส์ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะเราก็ไหว้ขอพรปกติ กลัวไหมใจหนึ่งก็รู้สึกใจหายเพราะทุบแบบเละไม่มีเหลือเลยก็กลัวค่ะเอาเป็นว่าเด็กเขารู้เท่าไม่ถึงการอย่างเรามีเจตนาดีไม่น่าจะเกิดผลกระทบกับการทำธุรกิจเราก็จะรีบสร้างศาลคืนซึ่งเราก็ศรัทธาเพราะเราทำมาค้าขายตรงนั้น